อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องและลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกัน ที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟังขอให้พวกเรานั้นได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ และผู้อื่นขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย หากเจ้ากำลังรู้สึกหนักใจ เพราะปัญหาทั้งเล็กและใหญ่ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต และดูเหมือนว่าปัญหาเหล่านั้นจะเรียกร้องความสนใจของเจ้ามากขึ้นทุกที จงอย่ายอมแพ้ให้แก่ความต้องการนั้น เมื่อความทุกข์ลำบากในชีวิตย่างกรายเข้ามา จงแสวงหาอิสรภาพด้วยการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าด้วยกันกับเรา ระลึกถึงฤทธิเดชและความยิ่งใหญ่ของเรา และอย่าลืมว่าเราคือผู้ใด จงนำคำอธิษฐานวิงวอนมาเข้าเฝ้าเราด้วยใจที่ถ่อมลง แล้วภาระของเจ้าก็จะเบาลง เมื่อเจ้ามองมันมาภายใต้แสงสว่าง แห่งการสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถเรียนรู้ที่จะเปรมปรีในเรา พระผู้ช่วยให้รอดของเจ้าได้แม้ในสถานที่ย่ำแย่ จงพึ่งพาในเรา องค์พระเจ้าผู้เป็นกำลังของเจ้า เราจะทำให้เจ้า ขออภัยค่ะ เราจะทำให้เท้าของเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมีย เพื่อให้เจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายได้ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ หนังสืออพยพบทที่สามข้อสิบสี่ พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น แล้วพระองค์ทรงตรัสว่าเจ้าจงไปบอกชนชาติอิสราเอลว่าเราเป็นได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเพื่อท่านทั้งหลาย ฮาบากุกบทที่สามข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้า ผลในเถาองุ่นการตรากตรำกับต้นมะกอก เทศก็สูญเปล่า ทุ่งนาจะไม่ได้เกิดอาหาร ฝูงสัตว์จะขาดไปจากคอก และจะไม่มีฝูงวัวที่ในโรงนา ถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเยโฮวาห์ ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า พระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์จะทรงกระทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย พระองค์จะทรงกระทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายของข้าพเจ้า ถึงหัวหน้านักร้อง ใช้เครื่องหมาย ใช้เครื่องสาย อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและเมตตาห่วงใยคอยตักเตือนสั่งสอนและอยู่กับเราเสมอ ไม่เคยทอดทิ้ง ในยามทุกข์และยามสุขพระองค์จะอยู่กับเราเสมอ พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยเจ้าสามารถเรียนรู้ที่จะเปรมปรีในเรา พระผู้ช่วยให้รอดของเจ้าได้แม้ แม้เราจะทำ แม้ในสถานที่ย่ำแย่ จงพึ่งพาในเราองค์เจ้านายผู้เป็นกำลังของเจ้า เราจะทำให้เท้าของเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมีย เพื่อให้เจ้าเดินไปบนที่สูง ทั้งหลายนั้น อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรง อยู่กับลูกตลอดเวลาไม่เคยทอดทิ้ง แม้แต่ยามทุกข์หรือยามสุขพระองค์จะอยู่กับเราเสมอ ลูกอาศัยอยู่ในโลกนี้ ความบาปมีที่ได้ทำไป ซึ่งได้ทำในที่ สิ่งที่ลูกไม่สมควรทำ ตามทางนี้ถ้าไม่มีผู้ทรงนำ โดยลำพังจะพลาดพลั้งไป เพราะความทุกข์ลำบากนั้นก้ำกายจนถึงวันตาย เมื่อผ่านโลกนี้ไม่มีความทุกโศก เมื่อผ่านโลกนี้เจ็บไข้มลาย ตะวันส่องแสงบนฝั่งงามวิไล ลูกจะไม่พบความทุกข์เลยตลอดนิรันดร์ เดินตามรอยพระบาทพระเจ้า ทุกค่ำเช้าพึ่งในพระองค์ พระเจ้าสู้ทรงผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยตลอดเวลา สักวันหนึ่งจะเสด็จมาเพื่อรับลูกไปเมืองสวรรค์ ซึ่งณที่นั้นจะมีแต่ความสุขทุกเวลา อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา รักและห่วงใยลูกทุกคนตลอดมาไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องคะ สำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะหันเข้ามาร่วมใจกันอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นทรงเมตตา ปกป้องคุ้มครองครอบครัวพี่น้องลูกหลานของพวกเราทุกคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยขอพระองค์ทรงเมตตารักษาให้หายผีมารซาตานโรคร้ายที่สถิตอยู่ในร่างกายของเราขอพระองค์ทรงเผามันด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ลูกทุกคนจะสะอาดและบริสุทธิ์หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เป็นด้วยเถิดและขอพระองค์ทรงสถิตและปกป้องคุ้มครองประเทศไทย ขอให้ประเทศไทยนั้นได้หลุดพ้นจากวิกฤตร้ายๆไม่ว่าจะภัยจากธรรมชาติภัยจากสงคราม และภัยจากโรคระบาดต่างๆขออย่าได้เข้ามาทำลายในประเทศไทยเลยพระบิดาเจ้าข้าให้สิ่งเหล่านี้จงหลุดพ้นไป รวมทั้งสงครามที่จะไม่เกิดขึ้นให้ทุกสิ่งเป็นไปตามที่พระองค์ได้ทรงเห็นว่าคนไทยควรจะเป็นอยู่อย่างไร ให้ทุกคนได้รับความสันติสุขที่จะไม่มีใครเจ็บใครตาย อีกแล้วขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่พระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตา ปกป้องและ คุ้มครองคณะรัฐบาลชุดใหม่ ที่เลือกตั้งผ่านไปแล้วขอให้พระองค์นั้นทรงนำพาให้พวกเขาได้รู้จักที่จะพัฒนาประเทศให้ไปสู่ สันติสุขและมีความเจริญเป็นที่ รู้จักของทุกประเทศทั่วโลกด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงให้สิ่งดีๆกับประเทศไทยทำให้มีต่างชาติที่จะเข้ามา เที่ยวเมืองไทยอย่างล้นเหลือพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศอิสราเอลขอพระองค์ได้ทรงปกป้องประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยธรรมชาติและภัยจากสงคราม ที่จะไม่เกิดขึ้นมาอีกพระองค์เจ้าข้าขอให้ประเทศอิสราเอลทุกคน ที่ประชาชนเขาจะได้รู้ว่าพระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยพวกเขาที่จะให้เขานั้นรอคอยการกลับมาของพระองค์ด้วยเถิด และขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกา ปกป้องคุ้มครองประเทศสหรัฐอเมริกาให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆและภัยจากสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นขอให้หลุดพ้นไปจากประเทศสหรัฐอเมริกาขอให้ทุกคน มีการงานทำไม่มีปัญหาไม่ตกงานและประสบความสำเร็จโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียนขอให้รัฐบาลจงนำประเทศชาติที่จะให้ไปสู่ความเจริญที่จะไม่มีปัญหาร้ายๆเกิดขึ้นลูกทุกคนขอฝากทุกอย่างไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำพระบิดาเจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดใช้หรือเปรียบเทียบกับพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายด้วยเถิดและลูกขอถวายชีวิตที่เหลือเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ